สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมาพบกับคำพยานนะครับของผู้หญิงและผู้ชายเป็นสามีภรรยานะครับ เขาทั้งสองนะครับไปพบกันที่ประเทศมาเลเซีย ผู้หญิงเป็นคนไทยนะฮะดินแดนอีสาน แต่ผู้ชายเป็นคนอินเดียชาวฮินดู แต่ตอนนี้ทั้งสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันและก็รักพระเจ้ามากที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออุไรสุนทโรนะคะ เป็นคนจังหวัดหนองคายค่ะ ชื่อเล่นก็ชื่อเป้นะคะ คือวันนี้นะคะดิฉันก็จะมามาแบ่งปันทอดพระพรให้กับทุกๆคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้านะคะ คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานี่แหละค่ะ พระผู้ช่วยให้รอดของเรานะคะ คือดิฉันก็เป็นคนที่เคร่งในศาสนาพุทธคนหนึ่งนะคะ คือแบบว่าเคร่งมาก แล้วแล้วเพื่อนๆที่ใครๆบอกว่าเอออันไหนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ย ดิฉันก็จะไป ก็จะไปสรรหาเสาะแสวงหาสิ่งนั้นนะคะ แต่รู้สึกว่า สิ่งพวกนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นมากมาเลยค่ะ แล้วแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นนะคะ ดิฉันก็เป็นเป็นจุดที่พระเจ้าเริ่มทำงานในชีวิตจิตใจหนูนะคะ คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะ แล้วช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ดิฉันก็ตกงานค่ะที่ที่เมืองไทย แล้วพอดีเพื่อนๆก็บอกว่าโอ้ยที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยเขารับพนักงานนวด แต่ดิฉันไม่ชอบงานนวด แต่แต่ช่วงที่ตกงานก็ไม่มีทางเลือกนะคะ ก็เลยไปเรียนนวด แล้วก็สมัครงานไปที่ประเทศมาเลเซียค่ะ มันจะเป็นโรงแรมหกดาวนะคะ เป็นโรงแรมที่แพงที่สุดของมาเลเซีย ช่วงนั้นก็มีคนไทยไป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 ทำงานก็ประมาณห้าสิบแปดคนนะคะ แล้วดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็พี่สาวคนโตนะคะ แล้วก็ก็เลยไปทำงานที่โน่น พอพอไปถึงเดือนแรกปุ๊บ ดิฉันก็ได้ไปเจอแฟนที่โน่นนะคะ เพราะพอเป็นพนักงานโรงแรมด้วยกัน แล้วก็ จู่ๆก็หัวหน้าแผนกนวดนี่คะเขาเป็น manager เขาเป็นคนสิงคโปร์ค่ะ เขาเป็นคนประเทศมาเลเซียสิงคโปร์ แต่เขาเป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนาคริสเตียนมาก จู่ๆเขาก็มาบอกว่าเนี่ยทุกคืนวันจันทร์นะ พวกคุณต้องไปนมัสการพระเจ้านะ แล้วพวกคุณจะได้พร ไอ้เราก็ไม่อยากเชื่อเพราะว่าเราเราก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราทางด้านพุทธศาสนานะคะ แล้วดิฉันกับพี่สาวนี่จะบ้ามากเลยนะ เห็นจอมปลวกก็จะไหว้ เห็นต้นไม้ก็จะไหว้ แต่รู้สึกว่าชีวิตเรามันก็ไม่มีอะไรแบบว่า เปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ แล้วจู่ๆเราพี่สาวบอกเออเราก็ลองไปบวชกับเขาดูซิ มันจะเป็นยังไง ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเขาทำไมอธิษฐานเขาทำไมต้องมีการล้มลงหรือว่าเราเราก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเราเป็นพุทธแต่ละแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคริสตศาสนาเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ แต่เราก็ยอมรับมาค่ะ แล้วพอหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนผ่านไปแล้ว pastor คืออาจารย์ทางโน้นเขาก็บังคับ ไม่ใช่บังคับค่ะ เขาบอกว่าคุณอยากจะ เกิดเจอเกิดใหม่ไหม เขาก็บอกให้พี่สาวเรานะนะ พี่สาวหนูกับ พี่สาวของดิฉันนะคะกับกับดิฉันนะคะแจ้งเกิดใหม่ก็คือว่ารับบัพบัพติศมาเราก็เขาบอกทำอะไรก็ทำตามไปแต่แต่ในใจเราก็ไม่รู้หรอกว่าพระเยซูเนี่ย เป็นใครเราก็ทำไปทำงานที่มาเลเซียสามปีปุ๊บ ฉันก็แต่ดิฉันก็ได้วีซ่าไปทำงานที่ประเทศไอร์แลนด์ค่ะใกล้ๆกับอังกฤษนะคะ ไปเป็นพี่เลี้ยงน้องเด็กฝรั่งค่ะแล้วทีนี้พี่สาวพี่สาวคนโตเนี่ยพี่จอยเนี่ยเขาก็ไปก่อน แต่แต่ช่วงนั้นพี่จอยเขาก็เริ่มเชื่อในพระเยซูแล้วนะพอเขาอ่านคัมภีร์ปุ๊บเขาก็บอกเออพูดภาษาแปลกๆเขาก็เห็นพรเยอะนะคะเขาก็บอกดิฉันว่าเนี่ยเป้นะต้องอธิษฐานนะแต่ดิฉันบอกว่าไม่เอาหรอกเพราะว่าเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะ แต่ดิฉันก็ก็ก็ไม่ได้สนใจเรื่องพระเยซูค่ะแล้วพอดิฉันไปทำงานที่ไอร์แลนด์นะคะปีแรกนะคะรู้สึกว่าปัญหาชีวิตนี่มันก็เยอะ แล้วทีนี้ก็มีครั้งหนึ่งนายจ้างเขาก็เข้าใจผิด คือจะไม่ขอบอกว่าเข้าใจผิดเรื่องอะไรนะคะก็ก็คงเข้าใจผิดเรื่องการทำงานนะคะจู่ๆนายผู้ชายก็บอกว่าพรุ่งนี้นะฉันจะอ่าเธอเธอกลับเมืองไทยเลยนะแปดโมงเช้าตั๋วเครื่องบินเราก็บอกอุ้ยยังไม่อยากกลับอยู่เมืองนอกมันได้เงินดีอ่ะ แล้วเขาบอกว่าพูดอะไรเขาก็เขาก็เหตุผลของเราก็ไม่ขึ้นเขาบอกว่าคุณต้องไปเก็บกระเป๋าแล้วแหละเราก็ไปนั่งเก็บกระเป๋าเราก็ร้องไห้เราก็บอกว่าหุยมีพระเจ้าองค์ไหนช่วยเราได้อ่ะแล้วแล้วแล้วพระที่ดิฉันห้อยอยู่ดิฉันก็อธิษฐานทูลขอนะ ก็ไม่มีก็ไม่มีคำตอบแล้วดิฉันก็บอกว่าเออได้ยินองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามีคนบอกว่าพระองค์นี้ช่วยนะเราก็เลยอธิษฐานว่าถ้าพระองค์นี้ปาฏิหาริย์แล้วเป็นพระเจ้าที่ที่แบบดีจริงๆอ่ะนะขอขอให้ช่วยนายจ้างเปลี่ยนใจสิ เนี่ยวินาทีที่เราอธิษฐานเสร็จเนี่ยดิฉันก็พูดมาอย่างนี้ค่ะพอดิฉันเดี๋ยวพอดิฉันอธิษฐานเสร็จนะ แล้วแล้วนายจ้างก็โทรศัพท์มาที่ห้องบอกว่าเออลงมาหน่อยมีอะไรจะพูดพอเราไปหาเขาปุ๊บเขาบอกเมื่อกี้น่ะ เออไม่ได้ส่งกลับเมืองไทยนะพูดเล่นโอ้เราก็นึกว่าโอ้พระเยซูนี่เก่งเนาะเราก็เจอปาฏิหาริย์แล้วจากวันนั้นเป็นต้นมาดิฉันก็คิดว่าจากวันนี้นะดิฉันจะจะไม่ไปไหว้พระองค์ไหนละจะไหว้พระเยซูองค์เดียว แล้วพอทำงานที่นู่นได้ประมาณแล้วนายจ้างก็ไม่ส่งกลับเมืองไทยค่ะ พอดิฉันก็เริ่มเข้าโบสถ์ที่ที่ไอร์แลนด์นะคะที่เมืองฝรั่งก็เริ่มเข้าไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ พอพอมีเรื่องทุกข์ใจดิฉันก็จะนั่งคุกเข่าอธิษฐานแล้วก็รู้สึกว่าความความไม่สบายใจน่ะมันจะหายไปมันก็เป็นการทำให้เรารู้สึกว่า ปาฏิหาริย์นะคะรู้สึกว่าอุ้ยมันรู้สึกว่าสงบแล้วก็สันติสุขมากเลยยิ่งทำให้ดิฉันรู้สึกว่าอุ้ยพระเจ้าองค์เนี้ยดีนะ ปาฏิหาริย์แล้วก็สันติสุขมากจากวันนั้นดิฉันก็พูดกับตัวเองว่าจะไม่ยอมไปไหว้พระองค์ไหนเลยคือพระเยซูองค์เดียว แล้วสองปีผ่านไปแฟนก็บอกว่าที่อยู่มาเลเซียก็มั่นกันไว้บอกว่าเธอกลับมาแต่งงานนะฉันจะแต่งงานกับเธอฉันก็ตัดสินใจกลับมาที่มาเลเซีย แต่ช่วงที่ไปแต่งงานที่มาเลเซียเนี่ยชีวิตวุ่นวายมากค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าแฟนเราจะเป็นคนขี้เหล้าเมายาขนาดนั้นแล้วแม่แฟนเนี่ยเขาก็ไม่รับเราเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงไทยแล้วเขารู้ว่าเราทำงานงานทำงานนวดมาก่อนแต่เราก็บอกว่าฉันทำงานนวดแต่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงอย่างนั้นนะแต่เขาก็ไม่ยอมรับเพราะว่า แฟนของดิฉันเนี่ยนะคะเขาเป็นลูกชายเดียวทางศาสนาฮินดูเนี่ยถ้าลูกชายคนเดียวนะเขาต้องการให้ลูกเขาแต่งกับคนอินเดียด้วยกันเพราะว่าลูกชายเนี่ยจะสำคัญมากกว่าลูกผู้หญิงแต่ด้วยความที่หนูกับแฟนเป็นคนที่แบบรักกันมากค่ะพวกเราก็ ตัดสินใจแต่งงานนั้นคือคือคือจะไม่ฟังคำกล่าวตักเตือนของพ่อแม่แฟน แล้ว ปีสองปีแรกนี่ชีวิตที่มาเลเซียเครียดมากค่ะเวลาเรามีปัญหาทุกข์ใจนะช่วงนั้นดิฉันก็ก็ไม่คิดว่าจะจะไปโบสถ์จะไปนมัสการพระเยซูเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโบสถ์อยู่ที่ไหนเพราะเราเป็นคนไทยเหมือนตัวคนเดียวนะคะพอดิฉันมีปัญหาทุกข์ใจฉันก็ต้องขี่มอไซค์ไปนั่งร้องไห้ที่ทะเลเพราะเราไม่รู้ว่าจะพึ่งที่ไหนเพราะแล้วช่วงนั้นก็ไม่มีใครบอกดิฉันเรื่องพระเยซูว่าเราจะอธิษฐานยังไงนมัสการยังไงเราก็ไม่รู้แล้วดิฉันก็เริ่มเปิดร้านนวดที่มาเลเซียแล้วก็มีลูกค้าคนจีนบอกว่าเธอไปโบสถ์กับฉันสิฉันจะมารับเธอแล้วก็ช่วงนั้นแหละค่ะที่ทำให้รู้ทำให้ดิฉันรู้สึกที่จะรู้จักที่จะพึ่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันก็เริ่มไปโบสถ์ แต่แฟนดิฉันก็เป็นคนฮินดู ทั้งทั้งที่เราก็รู้ว่าเป็นคริสเตียนเราเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะไปไหว้พระอื่นได้ แต่ด้วยความที่เราต้องให้เกียรติแฟนเรานะคะดิฉันก็ต้องตามแฟนไปที่วัดฮินดูเขาพาทำอะไรก็ทำ พิธีแต่งงานก็ต้องตามแบบฮินดูทั้งที่เราไม่ชอบแต่เราก็ต้องทำเป็นการให้เกียรติพ่อแม่แฟนแล้วเวลาผ่านไปแล้วดิฉันก็บอกกับพระเยซูว่าขอพระองค์เข้าใจลูกนะเพราะว่าที่ลูกทำเนี้ยเพราะว่าต้องให้เกียรติพ่อแม่แฟนนะแต่แต่แต่ลูกก็ไม่อยากทำเลยเพราะว่าต้องจุดธูปจุดเทียนไหว้พระของเขานะคะแล้วทีนี้ก็แล้วแล้วลูกก็บอกแม่แฟนเอ่อบอกพระเยซูว่า วันหนึ่งนี่นะขอพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิต แฟนของข้าพระองค์แล้วก็แม่แฟนของข้าพระองค์เนี่ยอย่าให้เขามองคนที่ภายนอกให้เขามองคนที่ภายใน แล้วเวลาก็ผ่านไปประมาณสองสามปีนะคะ แต่แต่แฟนดิฉันก็ดื่มดื่มหนักมากยิ่งขึ้นคือคือเขาเป็นคนดื่มนะคะพอเขาดื่มนะเขาต้องดื่มดื่มเบียร์ประมาณสิบสามสิบสี่ขวดแล้วก็สูบบุหรี่สองกล่อง ช่วงที่เขาดื่มเบียร์ทำให้ดิฉันดิฉันรู้สึกว่าเครียดมาก ดิฉันก็อยากจะมีลูกแต่ก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่ค่อยแข็งแรงแฟนไม่แข็งแรงดิฉันก็เริ่มแล้วแฟนบอกเออเราไปหาหมอผีกันไหมไปหาหมอดูแล้วก็ไปพึ่งหมอดูเยอะมาก ทั้งแล้วก็กลับมาที่หนองคายก็ไปไหว้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์เราก็ไปไหว้ พอเราไปไหว้เดือนหนึ่งผ่านไปเขาบอกโอ้ขอลูกได้นะ แล้วเดือนหนึ่งผ่านไปดิฉันก็กลับไปที่มาเลเซียรู้สึกว่าไอ้พวกวิญญาณชั่วนะคะก็ตามไปรังควานดิฉันที่มาเลเซียบอกว่า มามานอนกับเราแล้วเราจะให้เจ้าลูกเราดิฉันก็เป็นเป็นสิ่งที่แบบน่ากลัวมากเป็นงูใหญ่ดิฉันก็บอกว่าฉันไม่นอนกับคุณหรอกคือฉันจะนอนกับสามีฉันแค่นั้นอ่ะคุณไม่ใช่สามีฉันถ้าฉันอยากได้ลูกนะฉันอยากได้จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ประทานพรให้องค์เดียวพอดิฉันพูดจบนะไอ้วิญญาณชั่วน่ะ เขาก็เปลี่ยนรูปร่างจากจากเป็นงูอ่ะก็กลายเป็นเป็นผู้ชายแล้วก็ไล่ฆ่าดิฉันทั้งคืนทำให้ดิฉันรู้สึกว่าฝันร้ายทุกคืนแล้วจนแฟนบอกว่าเธอเป็นอะไรแล้วบอกว่าเออฉันฝันร้ายนะเห็นงูมาหาทุกคืนเลยแล้วก็บอกว่าแฟนก็เลยว่าเออเอางี้แล้วกันเดี๋ยวสิ้นปีเนี้ยอันนี้มันเกิดขึ้นประมาณปีสองพันเก้าค่ะเดือนกุมภาเดือนสิงหาแฟนบอกว่าเราก็กลับไปที่หนองคายที่อุดรแล้วก็ไปเอ่อ ไปแก้บนหมายถึงว่าไปบอกเจ้าที่ว่าเราไม่เอาแล้วนะเรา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 จะยกเลิกการบนบานแล้วฉันก็ตั้งใจ แล้วพออาทิตย์หนึ่งผ่านมา อ่า เพื่อนที่ที่มาเลเซียก็เริ่มมีเพื่อนที่โบสถ์ค่ะเป็นคนไทยเขาบอกว่าเออเป้นี่นะมีอาจารย์มาจากแอฟริกานะเขาช่วยไล่ไอ้งูเนี่ยออกไปจากเธอได้นะเธอเชื่อไหมพระเยซูช่วยได้เราก็เลยลองไปโบสถ์ ก็คืนวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สามคืนสิงหาปีสองพันเก้านะคะแล้วแฟนก็ ไม่ยอมไปโบสถ์ด้วยเราก็ไปคนเดียว พอพอคืนนั้นดิฉันไปโบสถ์ปุ๊บดิฉันก็ลืมเอาพระคัมภีร์ไปแล้วแล้วดิฉันก็บอกถามเพื่อนว่าอาจารย์เขาให้อ่านเรื่องอะไรเหรอ เขาบอกเออเธอเอากลับไปอ่านที่บ้านแล้วกันดิฉันก็เขียนใส่กระดาษมาแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นวันนั้นนะคะ แล้วพอดิฉันอ่ากลับมาบ้านปุ๊บเออแล้วคืนวันนั้นนะคะช่วงที่อาจารย์นิโกรเนี่ยจากแอฟริกาเนี่ยเขาที่ฐานเขาวางมือที่ฐานนะดิฉันก็บอกว่าหนึ่งขอพระเจ้านี่นะ นำนำแฟนของข้าพงนี่นะมาเป็นคริสเตียนแล้วเขาจะได้เลิกดื่ม สองก็คือว่าอยากให้ไอ้งูที่มันมาเข้าความฝันข้าพงเนี่ยออกไปสักทีไม่ต้องมาเข้าฝัน พอดิฉันอธิษฐานในใจปุ๊บอาจารย์อาจารย์แอฟริกาก็วางมือที่ฐานดิฉันก็เหมือนกับว่าไฟนะคะมันวิ่งจากหัวลงถึงเท้าแล้วดิฉันก็ล้มลงแบบ เหมือนชักนะคะแล้วดิฉันก็อุ๊ยเป็นอะไรเหรอเราก็ไม่รู้พอดิฉันกลับมาบ้านปุ๊บก็เล่าให้แฟนฟังแฟนก็ก็อุ๊ยทำไมเธอล้มฉันก็ไม่รู้คริสเตียนเขาเป็นอย่างนี้มั้งดิฉันก็คิดอย่างนั้นแล้วฉันก็เปิดคัมภีร์อ่านว่าอาจารย์เขาอ่านเรื่องอะไรพอดิฉันเปิดไปปุ๊บมันก็เป็นเรื่องแบบว่า อ่า อ่าเรื่องไอ้ว่าเกี่ยวกับงูที่เราไปอธิษฐานขอลูกนะคะแล้ว แล้วมันก็ตรงเป็นเป็นวิวรณ์บทที่สิบสองนะคะที่ว่าผู้หญิงท้องกับพญานาคแล้วเราก็รู้สึกอุ๊ยทำไมมันมันเรื่องมันตรงเหมือนเราเลยอ่ะทำให้ดิฉันเชื่อว่าโอ้พระเจ้าต้องทำอะไรบางสิ่งแน่เลยแล้วดิฉันก็บอกให้แฟนฟังแฟนก็บอกเออพรุ่งนี้ฉันจะไปโบสถ์กับเธอด้วย พอแฟนดิฉันไปโบสถ์คืนนั้นนะคะแล้วอาจารย์แอฟริกาเขาก็ ไล่ไอ้สิ่งชั่วร้ายในตัวดิฉันออกมาดิฉันก็ล้มแล้วร้อง ร้องครวญครางมากรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวพอดิฉันร้องไห้จบปุ๊บมันก็รู้สึกว่ามันโล่งนะคะ แล้ววันนั้นแฟนก็เริ่มรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเขาก็อ่านพระคัมภีร์ทุกวันแล้วแล้วงูร้ายนั้นก็ก็ไม่มาเข้าฝันดิฉันอีกเลย แล้วดิฉันจากวันนั้นเป็นต้นมาดิฉันก็ แล้วเดือนหนึ่งผ่านไปแฟนดิฉันก็ เขารู้สึกว่าโอ้พระเยซูนี่ดีนะเขารู้สึกว่าพออ่านคัมภีร์เยอะนะเขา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 ก็ได้รับพรเยอะ เขาก็เลยบอกให้พระเยซูรักษาเพราะว่าแฟนก็เป็นโรคตับนะคะเพราะเขาดื่มเยอะเขาบอกว่าเราก็บอกว่าเออเธอก็ค่อยให้พระเยซูช่วยสิพระเยซูรักษาโรคได้นะเขาก็อธิษฐานขอพระเยซูแล้วช่วงนั้นดิฉันก็ทำการถือศีลอดอาหารอ่า กินอาหารเจนะคะยี่สิบเอ็ดวันกับแฟนพอวันที่ยี่สิบสองปุ๊บเราก็ไปตรวจเลือดที่คลินิกที่มาเลเซียปรากฏว่าโรคตับของเขาก็หายแล้วแฟนก็เลยเชื่อว่าโอ้พระเยซูเนี่ยรักษาโรคให้ทุกอย่างได้เลยเขาก็เลยบอกพระเยซูว่าต่อไปนี้นะลูกจะไม่อยากดื่มเบียร์ดื่มเหล้าแล้วอ่ะอยากเลิกบุหรี่ด้วยพระองค์ช่วยช่วยลูกทีแล้วเวลาผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะแฟนก็ไม่อยากดื่มเบียร์เลยจากปีสองพันเก้า กันยานะคะเริ่มหลังจากที่เขารู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเขาเขาก็ตัดสินใจรับบัพติศมารับองค์รับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขาแล้วเขาก็ อืม ขอถวายตัวเขานะคะถวายที่จะรับใช้พระเจ้ากับตัวของดิฉันเองแล้วก็ช่วงนั้นเราก็เริ่มอธิษฐานให้แม่แฟนค่ะให้แม่ของสามีเนี่ยเราก็ถือศีลอดสี่สิบวันแล้วก็อธิษฐานให้แม่แฟนให้เขารู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าเขาจะได้รับความรอด แล้วมันก็เป็นจริงค่ะแล้วแม่แฟนของดิฉันเขาก็ได้รับการรักษาให้หายจากการเป็นโรคไขข้ออักเสบทั้งที่โรคนี้หมอบอกว่ารักษาไม่หาย แล้วเขาก็ลองอธิษฐานพระเยซู แล้วเมื่อเดือน เมื่อเดือนพฤศจิกา ปีสองพันสิบปีที่แล้วค่ะเขาก็ได้รับการรักษาโรคไขข้ออักเสบแล้วทุกวันนี้เขาก็ มอบชีวิตเขาถวายชีวิตเขาให้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดค่ะแล้วทุกวันนี้ดิฉันกับสามีก็ รู้สึกว่าแม่แฟนนี่นะเปลี่ยนไปมากเขาจะไม่มองคนที่ภายนอกรู้สึกว่าเขาจะมองคนที่ภายในเขาก็ไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์แล้วเราก็ไปร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยความสุขจากที่เขาเคยไหว้ ศาสนาฮินดูรู้สึกว่าเมื่อก่อนเขาจะเครียดมากแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บในตัวเขาก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้นนะคะแล้วพี่น้องเขาก็เป็นเป็นโรคมะเร็งกันเกือบทั้งครอบครัวแต่ทุกวันนี้แม่แฟนนะเขามีความสุขมากที่เขามารู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเขาบอกว่าเขาจะขอรับใช้พระเจ้าจนกว่าชีวิตเขาจะ หายไปจากโลกนี้ค่ะคือแบบว่าจนวันนึงเขาจะสิ้นชีวิตลงแล้วทุกวันนี้พวกเราสามคนก็ร่วมใจกันอธิษฐานให้ให้น้องสาวของแฟนแล้วก็ พ่อของแฟนด้วยค่ะ แค่นี้ละค่ะ